ต่อนะครับท่านท่านดูเสี้ยนไม้เลยครับ นะฮะท่านท่านดูเสี้ยนไม้ครับ นะท่านท่านดูเสี้ยนไม้นะท่านนะเราเห็นเสี้ยนไม้บนองค์พระนะครับ นะเสี้ยนไม้ทิวไม้นะครับซุ้มนี่ไม่มีสะดุดนะฮะซุ้มเป็นสะดุดไม่ผ่านฮะ ศิลปะเชียงแสนท่านดูนะฮะ เขาไม่เพรียวเขาพอดีท่านดูนะฮะนะท่านดูช่างกษัตริย์นี่ครับนะท่านดูกากบาทผ่านหน้าท่านดูทุกองค์นะท่านไปดูคลิปเก่าๆนะฮะกากบาทผ่านหน้ากากบาทผ่านหน้าอกเม็ดผงผุด ซุ้มไม่มีสะดุ้งนะฮะ ศิลปะสุขเชียงแสนนะนะเลียนแบบเขาจะทำคำคล้ายครับครึ่งบนคล้ายครึ่งล่างคล้ายบล็อกแม่พิมพ์เขาต่อได้ครับเขาต่อได้ถ้าถ้าดูหน้าหน้าสมเด็จศิลปะเชียงแสนครับนะเวลาก็ไม่ไม่พอนะต้องต้องดูทั้งก้อนนะต้องศึกษาทั้งก้อนท่านนะทั้งก้อนฮะ นะทั้งก้อนเป็นยังไงนะฮะ นะต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะทั้งก้อนครับท่านนะฮะท่านดูผงสมเด็จเนี่ยท่านนวดเป็นปีท่าน อาจจะท่านได้ยินไหมฮะเราเราก็พยายามนะอาจจะเสียงดังเสียงค่อยนะหูไม่ค่อยดีนะ อายุก็เยอะแล้วดูดูท่านเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะเรามาดูดีกว่า นะนาทีกว่าแล้วยาวก็ยาวคลิปที่แรก ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ นะท่านดูศิลปะเชียงแสนนะท่านดูนะฮะ นะท่านดูศิลปะเชียงแสนนะท่านดูผงนะครับ นะองค์นี้เบาหน่อยนะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย นะครับอันนี้กี่กรัมแล้วแต่แสงนะท่านดูนะ เจ็ดจุดสองสอง ส่วนมากจะแปดครับท่านท่านดูนะครับองค์นี้พิเศษท่านดูผงเนี่ยหดยุบรัดนะฮะท่านดูนะฮะแล้วมีรอยคลื่นสะกิดผิว ด้านขอบข้างทั้งสี่ด้าน ผงท่านสีนี้นะท่านดูนะฮะเราเราเราดูด้านเนี่ยฐานชั้นล่างเนี่ยจะต้องเหมือนขอบข้างท่าน นะครับฐานชั้นล่างเนี่ยจะหดยุบสะบัด นะเหมือนขอบข้างนะฮะฐานนะฮะเนี่ยฐานเนี่ยฐานชั้นล่างเนี่ยจะต้องเหมือนขอบข้าง นะครับศีลห้านะครับฐานเนี่ย จะจะสะบัดยุบเนี่ยสันท่านดูสันนะฮะ นะเวลาเวลากดแม่พิมพ์ลงไปเนี่ยท่านนะสองนาทีกว่าละกดแม่พิมพ์ลงไปเนี่ยเป็นแม่พิมพ์บล็อกไม้ท่าน พอแม่พิมพ์บล็อกไม้กดลงไปแล้วยกขึ้นไม่ตัดขอบครับ แล้วองค์พระนี่นะฮะไม่มีล้นซุ้มนะฮะสดๆนะฮะ ไม่มีล้นซุ้มพิสูจน์ได้เราเราไม่ดูก่อนนะทุกองค์ก็จะเป็นแบบนี้แล้วจะมีอรหังทุกองค์นะครับเราย่อแล้วนะจะมีรอเรือขีดรอเรือจานเก่าทุกองค์ท่านนะอรหังจะมีทุกองค์ท่านรอเรือขีดรอเรือนะฮะวิธีการสร้างพระท่านไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับจะเป็นลายมือสมเด็จเนี่ยอะอะรอเรือขีดรอเรือรอเรืออะระหังครับแล้วขอบเนี่ยขอบสมเด็จต้องต้องต้องดูทั้งก้อนฮะ ครับเขาทำคล้ายนะท่านดูนะขอบขอบเนี่ยจะต้องเหมือน ฐานชั้นล่างเราสดสดเรานึกนะขอบเวลากดแม่พิมพ์ลงไปเนี่ยท่าน เวลากดแม่พิมพ์ลงไปนะท่านนะฮะกดลงไปเนี่ย เวลายกขึ้นเนี่ยท่านนะกดลงไปเป็นแม่พิมพ์บล็อกไม้นะผมหาอันนั้นไม่เจอนะ กดลงมาแล้วยกขึ้นเขาต้องสะบัดเที่ยวเดียว แล้วเขาต้องยุบท่านท่านดูเขายุบนะฮะ นะท่านดูเขายุบนะท่านเห็นประภามณฑลไหมฮะเขายุบจนเกิดประภามณฑล นะท่านเห็นเสี้ยนไม้ไหม นะท่านดูนะเขายุบนะท่านดูนะฮะ นะเขายุบจนเกิดประภามณฑลทุกองค์ครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะท่านเห็นปลายเกตไหมครับ แล้วซุ้มเนี่ยไม่มีสะดุ้งครับ นะท่านลองนึกดูนะท่านท่านเอาน้ำเนี่ย อัดเข้าไปในสายเส้นหนึ่งนะ สายเส้นเนี่ยเขาจะวิ่งตามน้ำครับ แต่ของของที่เขาเจาะจงให้เป็นเนี่ยเส้นซุ้มเนี่ยไม่ได้ นะอันนี้จะดูเหมือนต่อไม่ต่อครับนะดูดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ เหมือนเหมือนเส้นเนี่ยท่านเอาน้ำแรงๆนี่ใส่เข้าไปในเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยน้ำจะวิ่งทั้งเส้นครับ เขาจะไม่สะดุดไม่ต่อครับสำคัญครับแล้วเหล็กจานเนี่ยท่านดูเหล็กจานเนี่ยเหล็กจานทำไมลายลายลายเดียวกัน นะเนี่ยเหล็กจานไม่เจาะจงให้เป็นนะแล้วฐานชั้นเนี่ยท่าน นะไปไปดูคลิปที่ผ่านมานะฐานชั้นเนี่ย จะเหมือน ขอบข้าง นะเขาจะหดยุบนะเขาจะหดยุบนะเป็นสันเหมือนขอบข้างท่านดูนะฮะ นะฮะท่านท่านดูนะฮะโอ้โหจะห้านาทีแล้ว เดี๋ยวอยากจะให้ท่านฟังเพลงหนึ่งนาทีนะท่านท่านดูผงนะฮะตรงหน้าครับ ท่านดูครับ นะฮะจะห้านาทีแล้วนะท่านดูนะฮะ นะรอเรือขีดรอเรือมีผงนั่นเป็นแบบนี้ไม่มันนะครับ ไม่มันไม่แข็งไม่เจาะจงนะครับ เนี่ยไม่ทราบจะอธิบายท่านเข้าใจได้ยังไงท่านท่านดูสมเด็จศิลปะเชียงแสนครับ ครับเดี๋ยวว่างๆจะต่อคลิปนี้ใหม่ครับ